นิทานเรื่อง น้องอุ่นตะลุยดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว น้องอุ่นเด็กชายวัยหกขวบผู้ร่าเริงและช่างจินตนาการกำลังนอนเป่าพัดลมอยู่บนเตียง โอ้ย ร้อนจังเลย อยากไปที่ที่หนาวที่สุดในโลกจังเลย น้องอุ่นบ่นพึมพำพร้อมกับหลับตาปี แล้วจินตนาการว่าตัวเองกำลังจะว้าบไปที่ไหนสักแห่ง ปิ้ง ทันใดนั้น ลมเย็นเยือกก็พัดวูบเข้ามาปะทะหน้า พอน้องอุ่นลืมตาขึ้นมา เขาก็ต้องตะลึง เพราะตอนนี้ห้องนอนสีฟ้าได้กลายเป็นทุ่งหิมะสีขาวโพลนกว้างสุดลูกหูลูกตา แถมชุดนอนขาสั้นของเขาก็กลายเป็นชุดกันหนาวขนฟูหนานุ่มสีแดงสดใสไปซะแล้ว ว้าว ที่นี่มันขั้วโลกเหนือนี่นา น้องอุ่นร้องด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้น พื้นหิมะก็สั่นสะเทือน ตึง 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 เงาขนาดใหญ่เดินเข้ามาใกล้ มันคือพี่หมีขาวขั้วโลกเหนือตัวใหญ่ยักษ์ แต่หน้าตายิ้มแย้มใจดี สวัสดีจ้าพ่อหนุ่มน้อย ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉัน พี่หมีขาวทักทาย สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอุ่นครับ พี่หมีจะพาผมเที่ยวได้ไหมครับ น้องอุ่นยกมือไหว้ทักทายอย่างสุภาพ ได้สิ ขึ้นหลังพี่มาเลย น้องอุ่นกระโดดขึ้นหลังพี่หมีขาว ทั้งคู่พากันวิ่งตะลุยไปบนลานน้ำแข็ง สนุกเหมือนนั่งรถไฟเหาะ น้องอุ่นเห็นคุณวอรัสเขี้ยวยาวนอนอาบแดด และเห็นสุนัขจิ้งจอกหิมะ วิ่งไล่จับกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วพี่หมีขาวก็หยุดกระทันหันที่ริมทะเล ก้อยช่วยด้วย เสียงเล็กๆร้องดังขึ้น น้องอุ่นมองลงไป เห็นลูกแมวน้ำตัวน้อยกำลังลอยคออยู่บนก้อนน้ำแข็งก้อนเล็กนิดเดียว ที่กำลังลอยห่างออกไปจากฝั่งเรื่อยๆไป แย่แล้ว ก้อนน้ำแข็งที่น้องแมวน้ำอยู่มันแตกออกจากแผ่นใหญ่ เพราะอากาศร้อนขึ้นทำให้น้ำแข็งละลายเร็วผิดปกติ พี่หมีขาวร้องด้วยความตกใจ น้องอุ่นไม่รอช้า เขามองไปรอบๆ แล้วใช้สมองอันชาญฉลาดของเด็กหกขวบว่า พี่หมีครับ ดันก้อนน้ำแข็งก้อนยาวๆนั้นมาต่อกันเป็นสะพานเร็วเข้า พี่หมีขาวใช้แรงมหาศาลดันก้อนน้ำแข็งมาต่อกัน น้องอุ่นรีบวิ่งไปบนสะพานน้ำแข็ง แล้วยื่นมือไปจับมือน้องแมวน้ำฮึบ จับมือพี่อุ่นไว้นะ น้องอุ่นออกแรงดึงสุดตัว จนในที่สุดก็ช่วยน้องแมวน้ำกลับขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จ ขอบคุณนะพี่อุ่น ขอบคุณนะลุงหมี น้องแมวน้ำกล่าวขอบคุณทั้งน้ำตา พี่หมีขาวมองไปที่ทะเลกว้างแล้วถอนหายใจ ช่วงนี้โลกของเราร้อนขึ้น น้ำแข็งบ้านพี่ละลายเร็วมาก สัตว์ตัวเล็กๆเลยลำบากแบบนี้แหละน้องอุ่น น้องอุ่นได้ฟังก็รู้สึกสงสารเพื่อนสัตว์ เขาจึงสัญญากับพี่หมีขาว ผมสัญญาครับว่ากลับไปผมจะช่วยลดโลกร้อน จะปิดไฟเมื่อไม่ใช้ และไม่เปิดแอร์ทิ้งไว้ เพื่อให้น้ำแข็งบ้านพี่หมีละลายช้าลง พี่หมีขาวยิ้มกว้าง ขอบใจมากนะวีรบุรุษตัวน้อย ทันใดนั้น แสงเหนือสีเขียวสวยงามก็สว่างวาบขึ้นบนท้องฟ้า วูบ น้องอุ่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนของตัวเอง เหงื่อไหลซึมเล็กน้อย เขารีบมองไปที่พัดลมและไฟในห้องที่เปิดทิ้งไว้ จริงด้วย เราต้องช่วยพี่หมี น้องอุ่นรีบไปปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็น และปรับพัดลมให้เบาลง พร้อมกับยิ้มอย่างภูมิใจ รอก่อนนะพี่หมี น้องอุ่นจะช่วยรักษาบ้านน้ำแข็งให้เอง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความมีน้ำใจ การช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังลำบากเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เหมือนที่น้องอุ่นช่วยลูกแมวน้ำ การรักษาสิ่งแวดล้อม ให้เด็กๆตระหนักเรื่องภาวะโลกร้อน หรือ global warming ว่าการใช้พลังงานอย่างประหยัดในชีวิตประจำวัน สามารถช่วยรักษาธรรมชาติและสัตว์โลกที่อยู่ห่างไกลได้
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นด้วยนะครับ